เอาน้องพี่เดี๋ยวชนคนอื่นลูก น้องพี่มานี่
สนุกไหมลูก
อัญญามาพี่รุธ
สนุกไหมคะ
เอาน้องพี่เดี๋ยวชนคนอื่นลูก น้องพี่มานี่ มานี่เดี๋ยวไปชนคนอื่นเขา คนละกลัวจริงเลยน้องพี่เขาถ่ายรูปกันเยอะ
ไป
ไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สนุกไหมลูก
อัญญามาพี่รุธ
สนุกไหมคะ
เอาเสาไหมเอาเสามีหยิบให้เอาสีอะไรคะ เอาตีหัวตี ทำไมมันนิ่งวะ กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเอาอย่าเอาให้ให้นั่งเรียบร้อยก่อน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อ๋อ นี่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ กลับบ้านกลับบ้าน น้องพี่หนูจะจับเราลูก
จับจับ ทะเลคืออะไรลูก
ฝากมาทอดใช่ไหม
เราต้องเปียกไหมเนี่ย
ควรเป็นพ่อที่อุ้มหนูอยู่ไม่ใช่เหรอลูกจริงไปไปให้พ่อพ่ออุ้มก่อนไหมเร็ว ฮะ โอ้ ไอ้บาเป็นไงลูก
ไปตรงโน้นไม่เอาอยู่คนเดียวไม่เอา
ว้าวสีอะไรสีอะไรคะ ว้าวสีอะไรลูก
จบแล้ว เย้ เจ๊กลับบ้านกันเถอะ
ไปค่ะ
บ๊ายครับ
นั่งไหม